ไม่เป็นไรที่แบบ ต้องมาเก็บใหม่อ่ะเมื่อกี้อุตส่าห์ได้เยอะแล้วอ่ะ
แตกต่างจากสถานการณ์เวอร์
แบบถ้ายกใจกันไหวนะคือแบบสบายแล้วพี่แก เอา รอดไปได้ไงวะ ฟังแบบหายใจ
ยังโง่อีก
เรื่องสงสาร
ปื้ม
สงสารฟัง
เขาตายกันตั้งสองคนน่ะ ทิ้งหนูไว้คนเดียว
กันสักสองคน กดชัวร์ <laughs>
ตรงนั้นมันมีของเหลือแต่เอาไปได้มันเอาไม่ได้
อ๋อ คนน่าสงสาร
เอ้ย
ตายแล้วเหรอ ฟังตายแล้วเหรอ
ตายสิเลย พี่เล่นอะไรกันปล่อยหนูไว้คนเดียวได้ไง